ครับพายุโซนร้อนปลาบึกนะผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าได้ ทิ้งความเสียหายนะครับให้กับพื้นที่นะครับแล้วก็บ้านเรือนประชาชนทรัพย์สินต่างๆนะฮะพอสมควรนะครับก็ภาครัฐก็ระดมกำลังกันนะครับไปเรียกว่าช่วยเหลือเยียวยา
ทิ้ง
อ่า
พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยนะฮะเมื่อวานนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะพร้อมด้วยคณะนะครับก็มีทั้งพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะครับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ
อ่า
นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ อีกหลายท่านเลยนะครับลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่อำเภอปากพนังนะจุดแรกที่ไปเนี่ยนะครับก็
ศรีธรรมราชครับผม
เป็นการไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัยนะครับแล้วก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่
อืม
ในการเข้าไปเร่งฟื้นฟูเยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
ครับ
จากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับก็ที่นครศรีเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดนะ
โดนหนักสุด
อืม
เพราะมันไอพายุเนี่ยไปขึ้นฝั่งที่นั่นไง
ครับผม
นะฮะเมื่อวานนี้ก็นายกลงพื้นที่นะฮะนะครับโด
ใช่ ก็จุดแรกก็ที่ปากพนังครับก็ไปที่ บ้านของผู้ประสบภัยก่อนเลยครับที่เสียชีวิตนะครับที่มีการสูญเสียก็คุณของบ้านของนายปรีชาจันแก้วครับที่อำเภอปากพนัง
อ๋อ ครับ
ก็มีการพูดคุยกับภรรยากับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ปลอบใจครับ
อืมนะ
เพราะว่าแล้วก็มีการวางพวงหรีดแล้วก็เคารพศพเขา
ครับ
นะเบื้องต้นก็มีการให้เงินช่วยเหลือครับแล้วก็สัญญาว่าจะ
อืม
มีการพูดคุยเหมือนกับว่าจะ รีบ ฟื้นฟูหรือซ่อมแซมอะไรให้ได้เร็วที่สุด
อืม
ครับคุณปรีชาจันแก้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่า
เป็นจิตอาสา
ใช่นะเสีย
อ๋อ
ไม่ใช่
ชีวิตขณะช่วยเหลือด้วยนะ
ว่าผู้ประสบภัยโดยจริงนะ
ครับโอ้โหจิตอาสา
เป็นจิตอาสาที่แบบไปช่วยชาวบ้านนะครับที่ประสบภัยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิต
เนี่ยฮะ ครับ อืม ครับ
ก็ นายกเลยต้องไปหลังนี้ก่อนแล้วก็เยี่ยมทั้งพ่อแม่ทั้งลูกเมียทั้งหมด
อืม ครับ
แล้วก็ต่อไปก็เดินทาง ไป ที่ศูนย์อพยพ โรงเรียน ที่โรงเรียน
ราชประชานุเคราะห์ใช่ไหมฮะอืมครับ
ราชประชานุเคราะห์ครับที่ปากพนังก็ เหมือนกับเข้าถึงครับก็เยี่ยมเยียนนอกโรงเรียนแล้วก็เยี่ยมผู้ประสบภัยแล้วก็ได้ร่วมรับประทานอาหารกับผู้ประสบภัยด้วยแล้วก็
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาพน่ารักน่ารักเลยฮะนายกก็ไปร่วมทำกับข้าวด้วยนะ
พูดคุยกันเป็นกันเอง
โรงครัวอ๋อโรงครัว
ใช่ คั่วกลิ้งหมูของคนใต้อะไรพวกนี้
เขาโรงครัว พระราชทานเนี่ยนะฮะก็มีการทำกับข้าวแล้วก็
ครับ อ๋อ มีผัดอ๋อ
กุ๊กตูเนี่ยฮะมี
เชฟตู่
เชฟตูนะครับแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกับ
ใช่เด็กๆกับผู้ประสบภัยก็มีความเป็นกันเองเหมือนกับทำให้ทุกคนสบายใจที่สุดเพราะ
นี่ฮะ
อ่า
นายกบอกว่าเรามาครั้งนี้รู้สึก ปลื้มที่ว่าทุกคนกำลังใจดี
อืม
กำลังใจดีก็ดูเหมือนกับว่ามีการช่วยเหลือกันถึงทุกคน
ครับ
มีการยิ้มแย้มถึงว่ารู้สึกว่ารู้ว่าใจจะทุกข์แต่ก็ยังยิ้มแย้มกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
น่ารักนั้น
นายกแล้วนี้ก็ต่อไป
ถ่าย รูปหมู่กับนายกกันใหญ่เลยครับเซลฟี่อะไรเต็มเลยครับ
<coughs> ก็ไปครับโอ้ชาวบ้าน เอาง่ายๆชาวบ้านที่ปากพนังตะโกนเลยครับว่ารักนายกคนปากพนังรักนายกเลยเมื่อวาน
อืม
แล้วก็มีการกระจายไปมอบถุงยังชีพอันนี้ช่วงเช้า
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ช่วงบ่ายก็ไปที่ปากนครอำเภอเมือง
ครับ
อันนี้ก็มีไฮไลท์
อ้าวเหรอครับ
สร้างความ กันเองอีกก็แกก็ไปเยี่ยมดูแลซ่อมแซมดูพวกเจ้าหน้าที่ชาวบ้านช่วยกันแบบซ่อมแซม
บ้านเรือนมันก็พังเสียหายนะ
ใช่โอ้ยโดนลมแบบหลังคา
โอ้ ปีนบันไดเลยครับ
ก็ไปเจอหลังหนึ่งทหารกับชาวบ้านกำลังช่วยกันซ่อมหลังคา
ครับ
อ๋อโอ้
โอ้โหเห็น ลุงตู่ตามสไตล์ครับเข้าถึงประชาชน
ครับ ครับ
ปีนบันไดลิงขึ้นไปเลยครับไปสอบถามกันนะ
อ่า
สอบถามเสร็จอ่ะก็เห็นว่าเหมือนก็คงเสียเวลามั้งก็เลยช่วยเลยคราวนี้ยกกระ
อ๋อ
เบื้องขึ้นตอกตะปูเสร็จสับ
โอ้โอ้
เนี่ย
เนี่ยฮะโอ้ลุงตู่เนี่ยอายุเยอะแล้วนะ
โหเจ้าของบ้านปลื้มอ่ะหลังคาแผ่นนี้
สิบกว่า
64แล้ว
โอ้ขึ้น
ใช่
<laughs> โอ้ขึ้นบันไดขึ้นไปบนหลังคา
เห็นไหมโอ้โห
ดีฮะโอ้โหเสียวจัง
โอ้โหมีพระ
ตกมานี่ครับ
มีตอก
เจ้าของ
ไม่
ตะปูด้วย
บ้านเครียดเขาว่าไม่ตกอาชีพเขาบอกทหารทำได้ทุกอย่าง
ตกแล้วกันนะผ่านมาแล้ว
อ๋อ
นายกบอกเลย
ผ่านมาหมดแล้วฮะทหาร
นี่ฮะนี่ฮะก็
อันนี้ก็เลยเรียกฝ่ายปกครองมาพูดคุย
อ๋อนี่ลงพื้นที่ไปดูที่
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือว่า มีงบประมาณให้มาเหมือนกับประมาณ 5,000 ล้านนะที่ว่าความสูญเสีย
ครับ
ครับ
ก็เลยบอกให้ฝ่ายปกครองกำชับเลยว่าให้รีบสำรวจเพื่อที่ชาวบ้านได้ฟื้นฟูได้เร็วที่สุด
ครับ
โดยกำชับให้ฝ่ายปกครอง ท้องถิ่นเนี่ย สำรวจความเสียหายบ้านเรือนประชาชน
ครับ
อ่า
ให้เสร็จภายใน 7 วัน ส่วนระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายเนี่ยเสียหายยังไงเนี่ยให้เสร็จภายใน 15 วัน เพื่อที่จะได้เร่งการฟื้นฟู
เอ๊ะแล้วมีจังหวะไหนที่เห็นท่านนายกแหล่งใต้อะไรมีไหมครับ
อ๋อมีก็เนี่ยครับที่ปากพนังเอาอันนี้ลืมเลยโอ้โห
เหรอฮะ
แหลงใต้ก็มีหน้าอ๋อที่ชาวปากพนังถึงได้รักไง
อ๋
อ๋อที่บอกร้อย
แหลงใต้เลยพูดไปถึง
อ
ร้อยร้อยอะไร
สบายดี
อ๋อ
สบายดีแล้วก็จะได้ใจก็คือเหมือน
ได้ใจเขาเรียกได้ใจอะนะ ก็ เรียกว่านายกก็สั่งทุกภาคส่วนนะที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ใช่
ไปสำรวจความเสียหายทั้งหมดนะฮะแล้วก็สรุปมาเพื่อที่จะได้
ใช่
ใส่งบประมาณลงไป
ครับ
จะได้มาช่วยเหลือ
นะครับช่วยเหลือเนี่ยนะฮะแล้วก็นอกจากภาครัฐเนี่ยนะฮะเอกชนเขาก็ร่วมมือกันนะ
อ่า
อ๋อมี
ที่เกี่ยวข้องนะฮะที่พอจะช่วยกันได้นะฮะ
ใช่ครับ
เรื่องบริษัทเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ
ครับผม
ค่ายมือถืออะไรพวกนี้นะที่เขา
อ่าก็ระดมทุนช่วย
ใช่ครับช่วยกันนะฮะอย่าง
เยียวยาผู้เดือดร้อนฮะ
ถูกต้องครับผมสรุปนะฮะ
แต่ยังไม่จบ นะครับพอตกตอนเย็นนายกมาถึงกรุงเทพ
ครับ
อ๋อกลับมาที่
ก็ยังไม่จบนะก็ยังมาร่วมรายการกับทางช่อง 9อสมทให้ดี
ครับอ๋อ
นี่ฮะ
ก็คือเป็น รายการ
ถ่ายทอดสดด้วยฮะ
นี่ฮะ
ถ่ายทอดสดตอนประมาณ 2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม
เนี่ยฮะเมื่อวานนี้ครับท่านนายกเนี่ยฮะมาเป็นประธานรับมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากพายุปลาบึกในพื้นที่ภาคใต้นะครับเขาใช้ชื่องานว่ารวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้นะฮะจัดโดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะร่วมกับอสมทนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วยอย่างที่เราเห็นไปเมื่อคืนเนี่ยสองทุ่มยี่สิบ
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับผม
เนี่ยนะครับก็มีเรียกว่าอย่างที่เราเห็นทั่วไปนี่แหละ
อ่า
ใช่ครับก็คือเหมือนกับงาน
ระดมการช่วยเหลือคือ
รับโทรศัพท์
มีคนไปนั่งรับโทรศัพท์
รับบริจาครับ
อ่า
กันนะครับ
โทรศัพท์สด20 สายคู่สู้คู่สาย นี่ก็เสร็จพอเปิดงานเสร็จนายกก็ไปรับนั่งรับโทรศัพท์แต่ก่อนรับโทรศัพท์นายกก็เผย
อ๋อผม
ครับ
ถึง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน เงินรายได้จากงานอุ่นไอรัก
ครับ
คลายความหนาวเนี่ยให้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วย
อืม
แล้วก็สมเด็จพระสังฆราช
ครับ
อ่าประธานนะ
ก็ได้ประทานเงินช่วยเหลือเหมือนกัน1 ล้านบาท
ครับ
ครับผม
ทีนี้นายก
นายกอ่ะนายกให้ไหม
ก็อัดส่วนตัวเลย100,000 โอ้หลังจากนั้นปุ๊บหน่วยงานแล้วก็เอกชนพัง
นี่
โทร
พูเลย
อ๋อโทรเข้ามา
ขนาดไม่กี่ชั่วโมงยอดเงินบริจาคเกิน
30
132 ล้าน
ครับผม
132 ล้านแล้วนะ
ใช่ 2 ชั่วโมงนี่คือปิดตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็ยังรับบริจาคอยู่
เออ
อ๋อเมื่อคืนผมก็นั่งดูเห็นก็พลเอกประวิตรบิ๊กป้อมเนี่ยก็นั่งรับ
ครับ
ก็มา
โทรศัพท์ด้วย
อ๋อ
อืม
มานั่งรับโทรศัพท์รับ
คืองานนี้งานเขา
เหรอ
บริจาคครับผม
จริงๆอ่ะ
นี่ฮะเนี่ยก็ถือว่า ทุก ดวงใจนะฮะระดมช่วยกันกัน
คนไทยไม่
นะครับคนไทยไม่
คนไทยไม่ทอด
ทิ้งกันนะ
ทิ้งกันนะฮะ
ทิ้งกันครับ